สวัสดีเจ้าวันนี้อันพาทุกคนมาชมบรรยากาศวัดโลกโมลีนะเจ้าตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้าติดอยู่คูเมืองฝั่งไอทางโรงพยาบาลสวนดอกนะเจ้า ว่าไกลนะเจ้าติดถนนนะเจ้าที่นี่ก็อีกที่หนึ่งจุดเช็คอินของเมืองเชียงใหม่นะเจ้าที่นี่เป็นวัดเก่าแก่นะเจ้ามีพระธาตุโลกโมลีอายุเก่าแก่ประมาณเจ็ดร้อยปีนะเจ้าและที่สำคัญนะมีอีกหนึ่งจุดนะเจ้าก็คือไหว้ขอพรเทพีแห่งความรักนะเจ้าอาอยู่ที่นี่นะเจ้า พระนางจิรประภาเทวีเจ้านะเจ้ามาพอมาขอพรกันได้นะเจ้าใครอกหักรักคุดรักไม่สมหวังนะเจ้า ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องไปเป็นตามคันลองคองธรรมด้วยนะเจ้าขอพรในสิ่งที่เป็นไปได้นะเจ้าอันนี้ก็โคมไฟประดับประดาไปถึงจนปีใหม่นะเจ้าโคมเดือนยี่เป็งนะเจ้า ไปเดี๋ยวอันจะพาไปกราบพระประธานในโบสถ์นะจ๊ะ อ่าตรงนี้ก็คือจุดเช็คอินนะคะ อ่าพระนางเทพีแห่งความรักนะคะอ่าพระนางเจ้ามหาเทวีจิรประภานะคะ อ่าส่วนตรงนี้เป็นกษัตริย์ทางล้านนานะคะ พระเมืองเกตเกล้านะคะ ผู้บุญผู้บารมีองค์แม่นะคะ มาที่นี่ต้องมาไหว้ขอพรนะคะ ใครอกหักรักคุดรักไม่สมหวังนะคะ ก็ บูชาด้วยไข่ผลไม้นะคะแล้วแต่นะคะขอพรองค์แม่นะ สวยงามมากๆเลยค่ะเนี่ย เนี่ยค่ะพอเราเดินผ่านเข้าประตูเข้ามานะคะจะอยู่ทางที่ซ้ายมือนะคะจะมีซุ้มอยู่ตรงนี้ค่ะซุ้มตรงพระนางจิรประภาค่ะ ก็จะมีสังเกตได้มีสิงห์สีทองสองตัวนะคะอยู่ตรงทางเดินนะคะแล้วก็เป็นทางเดินเข้าไปตรงนี้ขอพร แห่งความรักนะคะ ใครไม่ไม่ปรารถนาไอ้ไม่สมปรารถนานะคะ อกหักรักคุดมาขอพรได้นะคะเดี๋ยวอันจะพาเข้าไปไหว้ พระพุทธรูปข้างในนะคะแล้วก็ไหว้พระธาตุโลกโมลีเนาะ สวยงามมากๆนะคะ นักท่องเที่ยวก็เยอะอยู่นะคะ ซุ้มประตูสวยงามมากๆเลย อันนี้ก็บริเวณพระวิหารนะคะวัดโลกโมลีนะคะ เป็นศิลปะล้านนานะคะ เป็นวิหารไม้นะคะเดี๋ยวอันจะพาเข้าไปนะคะ สวยไหม ส่วนตรงนี้เป็นพระมหาเจดีย์โลกโมลีนะคะ ถ้าถ่ายใกล้ๆมันจะเห็นแต่ฐานนะคะ สูงตระหง่านมากๆนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นอ่า โคมไฟเนาะ
ให้น้องโฟกัสอ่านหนังสือเลย เหรอ ก็เป็นที่แจ้นั่ง
ส่วนตรงนี้เป็นด้านหลังพระวิหารนะจ๊ะ สวยก็สวยงามขนาดเลย ทะลุกันได้นะคะ ส่วนตรงนั้นเป็นด้านหน้านะจ๊ะ โอเคจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้าอันจะปิ๊กบ้านละเด้อสวัสดีเจ้า